ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรบ้านนานะคะ ตอนนี้เรามาพบกันตอนเย็นนะคะ ยามเย็นบ้านนานะคะ อันนี้หลังบ้านเรานะคะ อันนี้หลังบ้านเรานะคะ ที่ยายปลูกผักค่ะ หลังบ้านเราก็จะมีต้นมะนาวนะคะ อากาศยามเย็นบ้านนาเรานะคะ บ้านทุ่งบ้านนาบ้านนอกนะคะ นี่แปลงปลูกผักยายนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะว่า แปลงปลูกปลูกผักยายมีอะไรบ้างนะคะ มีมีผักกี่ชนิดปลูกอะไรบ้าง แล้วก็จะพาไปดูว่าที่บ้านปลูกต้นอะไรบ้างนะคะ ช่วงนี้กำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ ว่ายายปลูกต้นอะไรไว้บ้างนะคะ ที่แปลงผักนะคะ เมื่อกี้ยายมาปลูกผักก็เลยคุยกับยายค่ะ ยายก็จะมีมะเขือนะคะ ปลูกมะเขือ มะเขือหลายต้นนะคะ มะเขือนะคะ ก็จะมีผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยนะคะ อันนี้เราใช้เมล็ดนะคะ ปลูก เราไม่ได้ใช้แบบที่เป็นต้นมาแล้วนะคะ เอามาปลูก อันนี้ใช้เมล็ดนะคะ จากเมล็ดนะคะ ซื้อเมล็ดมาปลูกนะคะ มันก็ออกเนี่ยนะคะ แต่ยังไม่โตเยอะนะคะ แต่ก็พอพอพอได้กินพอได้ทานนะคะ ก็จะมีต้นหอมนะคะ หอมนี่ยายก็ปลูกจากเมล็ดเหมือนกันนะคะ เมล็ดต้นหอมค่ะ ไม่ได้ปลูกจากหัวหัวหอมนะคะ จากเมล็ดนะคะ กำลังโตนะคะ ปลูกผสมกันนะคะหลายอย่าง อันนี้ก็มะเขือนะ ก็จะมีสะระแหน่ สะระแหน่นี่ถ้าแบบเม็ดมันไม่ค่อยเกิดนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบที่ว่าเป็นกิ่งก้านมาแล้วค่ะ เราซื้อมานะคะ เรากินใบเหลือใบไปบ้าง มันก็เกิดงามอยู่นะคะ แบบที่มีเป็นต้นมาแล้วค่ะ จะงาม แต่แบบที่เป็นเมล็ดไม่งามนะคะ ไม่ค่อยเกิด อันนี้ก็เป็นผักชี ผักชีเราก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ โอ้ได้กิน ได้กินเยอะ คือปลูกแล้วได้กินเรื่อยๆนะคะ ไม่ค่อยได้ซื้อ อันนี้ต่างโอ ต่างโอนะคะ เพิ่งเอามาลงนะคะ ยังไม่โตเยอะนะคะ จะมีใบแมงลัก ใบแมงลักนี่ก็ น่าจะเป็นเมล็ดนะคะ เพราะต้นมันยังเล็กเบี้ยยังเล็กอยู่อะค่ะ ใบแมงลักนะคะ ไว้ต้มปลาแกงปลาแกงหน่อไม้นะคะ อร่อยหอม ส่วนมากจะมีมะเขือนะคะ เยอะ ยายชอบทานมะเขือค่ะ แกชอบทำแกงเขียวหวาน แล้วก็จะเอาไปแกงอ่อมใส่กระดูกหมูค่ะ ยายชอบทาน ชอบทานมะเขือนะคะ ยาย แกก็จะปลูกนะคะ ถั่วนะคะ ถั่วเราเหมือนจะตายนะคะ ยายว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร ปลายมันแห้งแล้วค่ะ เกือบทุกต้นนะคะ ถั่ว เพราะวันนั้นมาถ่ายมันยัง ยังไม่เป็นแบบนี้ค่ะ ยังไม่มีใบเหี่ยวใบแห้งนะคะ ยายว่ามันจะตายนะคะ ถั่ว แกก็รดน้ำเช้า เช้านะคะ เวลาเดียวแต่ตอนเย็นแกไม่รด เพราะว่ามาดูนี่ค่ะ ก็เย็นแล้วนะคะ ห้าโมง ดินเราก็ยังเปียกอยู่นะคะ ดินที่ปลูกก็ยังชุ่มอยู่นะคะ อันนี้เบี้ยอะไรเอ่ย เบี้ยอะไรเอ่ย มันคือเบี้ยอะไรคะ เดี๋ยวขอดมนะคะ ต้นหนึ่งนะคะ ว่ามันจะเป็นกลิ่นอะไรนะคะ ไม่มีกลิ่นค่ะ คิดว่าต้นใบแมงลักก็ไม่ใช่นะคะ น่าจะเป็นมะเขือไหมคะ เดี๋ยวจะลองถามยายอีกทีนึงค่ะ เดี๋ยววันหลังเรามาดูนะคะ ว่ามันจะเป็นต้นอะไรนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าต้นอะไร อันนั้นก็คือใบแมงลักนะคะ แล้วก็ใบโหระพา ตอนแรกมันจะตายนะคะ ต้นมันเหี่ยว แล้วใบมันก็แห้งค่ะ มันจะเหมือนถั่วเลยค่ะ เหมือนเป็นแมลงมาเกาะ มา มา มาทำแบบว่าให้ใบกินใบมันค่ะ เป็นแมลง เพราะว่ายายไม่ได้ใช้ยาอะไรนะคะ แค่รดน้ำอย่างเดียวค่ะ ก็จะมีผักชีลาว อันนี้ก็แกงปลาแกงอ่อมนะคะ อร่อย ยายชอบทานอะไรอ่อมๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหอม หอมนี่ก็เหมือนจะยังไม่เกิดนะคะ หอม แต่ก็น่าจะได้กินเยอะอยู่ค่ะ หอม อันนี้จากเมล็ดนะคะ แล้วก็จะมีมะละกอ คือที่บ้านชอบตำส้มตำค่ะ ยายก็จะปลูกมะละกอเยอะนะคะ อันนี้ใบกะเพรา ใบกะเพรา ต้นนี้นานแล้วนะคะ กินได้หลายปีอยู่นะคะ เขาก็ถ้ารดน้ำเขาเขาก็จะไม่ตายง่ายนะคะ ใบกะเพรา ต้นนี้นานมากแล้วค่ะ หลายปี แล้วก็จะมะละกอที่ว่าเราไม่ออกลูกแต่เขาก็ออกลูกอยู่นะคะ ถึงไม่เยอะแต่ก็ ก็หลายลูกนะคะ มะละกอถ้ามันออกลูกเยอะๆนะคะ หน้าฝนค่ะ เราต้องเอาไม้มาค้ำมัน มาประคองมันไว้ด้วยนะคะ เวลาลูกดกๆหน้าฝนดิน ดินโคนต้น เขาจะไม่ ไม่ ไม่ค่อยอุ้มน้ำค่ะ ต้นมันก็จะล้มง่าย เพราะที่บ้านเคยมีค่ะ ฝนตกช่วงสิงหากันยาเยอะๆค่ะ จากลูกดกๆล้มโคน โค่นล้มลงค่ะ เสียดายนะคะ เราก็จับเขาขึ้นมาเหมือนเดิม จับขึ้นมาเหมือนเดิม ลูกที่ข้างล่างเรื่อยๆ เขาจะค่อยเหี่ยวลง เหี่ยวลง ก็จะร่วงลงนะคะ จากที่ไม่โตลูกอ่อนก็จะร่วงลงหมดต้นค่ะ ทีนี้เราก็เลยป้องกันว่าเราต้องเอาไม้อะค่ะ มาช่วยพยุงเขา กันช่วงหน้าฝนเขาจะล้มนะคะ ไม่งั้นก็จะเสียดายค่ะ เยอะนะคะ หลายลูกอยู่นะคะ ไปค่ะ เราไปดูอีกว่ายายมีอะไร ยายจะชอบมาปลูกมะละกอนะคะ เอาไว้ตำส้มตำ ใบยี่หร่านะคะ แต่มะเขือนี่จะเยอะค่ะ มะเขือยาย นั้นต้นมะม่วงเขียวใหญ่นะคะ ลูกเขาโตมากนะคะ มะม่วงเขียวใหญ่อยู่ที่บ้านมีสองต้น แต่ละปีดกมากนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกเขาโตแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูต้นมะยงชิดเรานะคะ กำลังออกดอกเลยค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกดอก มะยงชิดนะคะ ที่บ้านมีต้นหนึ่ง แต่ก่อนมีสองต้นนี้มันตาย กำลังออกดอก ว่าจะหาฮอร์โมนมาฉีดเขานะคะ ลดแต่น้ำอย่างเดียว
อยากกันเด้อเด้อ มามา
เนี่ย ต้นไม้ที่บ้านนะคะ ปลูกหลาย หลายพัน หลายอย่างนะคะ มันก็จะเป็นขนุน
เปิดพัดลมเลยมา
อันนี้ต้นมะกอกนะคะ ต้นมะกอกที่เรากินกับลาบปลาลาบหมูค่ะ มะกอก แม่มะกอกอย่างนะ ต้นเนี่ย
ไม่มาตูมแขก
มะตูมแขก
แต่เรามาเล่นั่น
สะเดามาเล่จ้า สะเดามาเลนะคะ <laughs> ต้นมะกอกอย่างนะ <laughs>
ฟังนึง
หลายกว่าอยู่หน้าได้นี่
เบิ่งอย่ามาเหยียบไก่ อย่ามาเหยียบ
บอบอเห็นโทษ
มา
อ้าวตีกัน
นี่เขา
อยากออกมาตีกันบ่ ห่านก็เห็นไก่นะคะ อยากจะออกมาหาไก่ แต่ไก่ไม่อยากเข้าหาห่านนะคะ เพราะไก่กลัวห่าน ไก่กลัวห่านจิก มันจะตีเราไหมคะ มันไม่ตีเรานะคะ <laughs> น่ากลัว <laughs> ตัวน้องตายแล้วนะคะ เหลือแต่ตัวพี่นะคะห่าน ได้ค่ะ เหมือนเขาไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เลยเหลือแต่ตัวเนาะตัวพี่นะคะ น้องตายได้ สามสี่วันแล้วค่ะ ดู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 นะคะ เขา กลัวเรามาเอาลูกนะคะ พ่อกับแม่นะคะ เนี่ย อันนี้พ่อนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อค่ะ เนี่ยเนี่ย คอยาว ตัวเล็กกำลังกินข้าวค่ะ ให้ข้าว อาหารไก่ผสมกับข้าวไทยนะคะ เขากินได้หมดนะคะห่าน ค่ะ ขอบคุณพี่น้องเกษตรบ้านนาทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า มาติดตามชมกันอีกนะคะ ว่าเกษตรบ้านนาจะพาพี่น้อง ไปดูอะไรบ้างนะคะ มีอะไรใหม่ๆ ที่เกษตรบ้านนา จะพาไปเที่ยวพามานำเสนอนะคะ ขอบคุณพี่น้องเกษตรบ้านนานะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ